เอา โชเล่ นี่โอ้โห โชเล่ จะเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเล่า
ชื่นใจดีไหมคะ
เอ้า ล้มเมื่อครูบอกชื่นใจ
หม่อมฉันขาอ่อนเพคะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
พระองค์เพคะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ทรงประทานอภัยให้หม่อมฉันด้วยนะเพคะ
ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
พระองค์
สุมาลี
ชะไหนทรงฤทธิ์ อิสเรศมาสร้างเหตุ ปัญหา
ผัวขาใครอะ
มาหลงหญิงโล โมรา
เมียพี่
พระองค์ไม่น่า เลยเนาะ รักไม่มั่นคง หลงความใคร สั่งฆ่าลูกได้ ลงคอ
เมียหลวง ขี้เหร่ชะมัด
เมียมาตัดพอ ต่อว่าพี่บอกผัว ไม่มีเหตุผล ลูกแขกกฎเกณฑ์ทำเล่นกล พี่นี้ ก็ทนจนท้อ ลูกต้องเป็นผี หนีไม่พ้น พี่มีเหตุผล เพียงพอ
อุ้ยขำเบาๆ
ขอเดชะพระอาญาเป็นสำคัญ พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงมีเหตุผลที่คิดจะฆ่าลูก เหตุผลอันนั้นมันคืออะไรเหรอเพคะ
สุมาลี เพียงพี่เห็นนะเจ้า ก็พอจะเดาได้ เจ้าคงมาด้วยเรื่องของลูกโดยตรง เอา ในเมื่อเจ้าอยากรู้ พี่ก็จะบอกให้เจ้าได้ฟัง เนื่องด้วยเจ้าเทพนารา ที่ทำผิดกฎด้วยกันอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่ง พี่จะพักอยู่ณตำหนักกลางน้ำกับแม่นางโชเด้ เป็นเวลา3 เดือน ไม่ว่าไออีตอนใดก็ห้ามขึ้นเฝ้า หากใครมันขึ้นเฝ้า โทษถึงตัดหัว ส่วนข้อที่สอง ห้ามไออีตอนใดเรียกแม่นางโชเร่ว่านางเฉลย หากว่าใครเรียกก็ต้องถูกตัดหัวเช่นเดียวกัน ใช่ว่าพี่จะไม่มีเหตุผลนะสุมาลี เนื่องด้วยเทพนาราเป็นลูกของเรา จริงอยู่พี่เองนั้นเป็นพ่อ ก็ต้องมีความรักด้วยลูกเทพนารา แต่ในเมื่อที่พี่ ได้สั่งได้สอนหรือได้พูดได้บอกกับเทพนาราไป ผิดก็ต้องแก้ไข พี่ผู้เป็นพ่อจะไม่ให้อภัยเลยหรือ แต่เจ้าเทพนารามันดื้อมันรั้น หาได้ฟังพ่อไหม แล้วพี่เองนั้น จำเป็นด้วยหรือที่ต้องเห็นหัวไอ้เทพนาราซึ่งไม่เคยเห็นหัวพี่เลย
มันไส้
หากพระองค์ยืนยัน ว่ามีอาจอภัยความผิดของลูกได้ ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันในหัวอกของคนเป็นแม่ ขอรับผิดทั้งหมดแทนลูกเพคะ อย่าฆ่าลูกเลย หากคิดจะฆ่าลูก ฆ่าหม่อมฉันแทนเถิดเพคะ
สุมาลี อย่าให้ถึงชีวิตของเจ้าเลยสุมาลี พี่เข้าใจในหัวอกของเจ้าว่าเจ้าน่ารักลูกขนาดไหน เอาอย่างนี้ได้ไหมเล่าสุมาลี ทุกหนทางมันต้องมีทางออก เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดกับตัวพี่โดยตรง แต่เกิดกับแม่นางโชเด้10 นิ้วของเจ้า ลองไปกราบขอโทษ แม่นางโชเร่ หากมาดแม้นแม่นางโชเร่เขายกโทษให้ เจ้าเทพนาราก็จะไม่ตาย เจ้าทำได้หรือไม่ พี่ช่วยเจ้าได้แค่นี้
หากเป็นความต้องการของพระองค์หม่อมฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกเพคะ
ได้ยินเสียงปี่มอญนึกถึงวันย่าหนีตามปู่ ปู่นั่งบนหลังควายเป่าปี
แม่นางโชเล่
ป่านนี้เป็นไงไม่รู้
ที่เรามาในวันนี้ ไม่ได้มาในฐานะของความเป็นเมีย แต่เรามาในฐานะของความเป็นแม่ ได้โปรดไว้ชีวิตลูกเราเถอะ ไม่มีแม่คนไหน ที่จะยอมทนเห็นลูกตายไปต่อหน้าต่อตาได้หรอกนะ
น่าสงสาร หัวอกของคนเป็นแม่ เวลาจะสูญเสียลูกสักคน มันคงเจ็บปวดทรมานมากใช่ไหมเพคะ
เจ้าเองก็รู้นี่ ให้อภัยลูกเราเถอะ
ไม่รู้ เพราะหม่อมฉันไม่เคยมีลูก แต่เสด็จพี่อย่าลืม หม่อมฉันเคยสูญเสียคนที่หม่อมฉันรักมากที่สุดในชีวิต ก็คือเสด็จพ่อ เสด็จแม่ ตายกลางสมรภูมิรบ เพราะฝีมือใคร ไม่ใช่เพราะฝีมือองค์เทพนารายณ์อย่างนั้นเหรอ
ใครทำผู้นั้นก็ต้องยอมรับผิดไป ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เกี่ยวกับลูกเรา นิ้วไหนเสียก็ตัดนิ้วนั้นทิ้งไม่ใช่มันลงที่ลูกเราเช่นนี้
เอดนะ มันต้องล้างด้วยเลือด
เก่งจังตัวเท่าลูกหมา
อย่าเสือก ชีวิต มันต้องแลกด้วยชีวิต พระพี่นางอย่าคิดนะ ว่าจะตบตาคนอย่างหม่อมฉันได้ ทำเป็นเอาน้ำมูมาหาน้ำตามาให้ วิ่งลัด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 มาตำหนักกลางน้ำ ไม่ได้มาเพราะลูกจะตายหรอก มาเพราะหวงผัว กลัวผัวไม่ไปหา อ๋อ ผัวไม่ไปหาประมาณสัก2 เดือนแล้วเนี่ยแสดงว่าจะต้อง
หยุดถ้อยคำต่ำช้าเดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เพคะมันทนไม่ไหวถึงขนาดต้องลานมาเองเลยเหรอเพคะ
ถอนคำพูดซะโชเล่
เหมือนฉันพูดความจริง
หญิงไม่ได้คิดแบบนั้นถอนคำพูด
ไม่ถอน
หญิงบอกให้ถอน
กูไม่ถอน
เอาเข้าแล้ว
ให้ถอนใช่ไหม
องค์หญิง อายเขามั่งองค์หญิงพระอย่ามีเรื่องกันพระยาค่าอย่ามีเรื่องกัน โอ้ยไม่คุณเอ้ยอย่ามีเรื่องกันขอร้องเถอะพระยาค่า อย่ามีเรื่องกันเลยเป็นไงบ้างเอ้ยองค์หญิง อย่าไปทำเลยพระยาค่าขอร้องอะไรพระยาค่า เก่งจังอิชิสุมีเต้าเสียงกัดไม่เป็นเห่าตะพืช
ขอเวลา5 นาที
พอ
ขอเวลาให้นัก
อหม่อมองค์อ้วยไอไม่อ้ายแล้ว
ทำไม
รู้สึกว่าไออาร์ตอัมเอิบ
อะไรกำเริบนะ
ไออาร์ตอัมเอิบ
ไซนัสจนจมูกบี้
ไซนัส
อา
ลอน
ทำไม
ลอน
ฮะ
มานี่ มานี่
ไปช่วย
แล้ว กวักมือไม่มา ไอ้นั่นไอ้มึงนี่จะสามมืออย่างเดียวเลย
ก็ผมช่วยใครไม่ได้แล้วพี่ค่ะ
มาช่วยกูกัน
ฮะ
กูอยากลุกแต่กูลุกไม่ขึ้น
เมื่อกี้
ถูกไหมคุณ มีอยู่มีกินมีอยู่มีกิน
เดี๋ยวกัน
ฮะ
มึงเห็นผัวกูไหมเนี่ย
ไงคุยกับพี่คเนศเหรอ
อะไร
ขออะไรคะนักหนาแล้ว
ทำไม
เห็นท่านยืนคุยกันอยู่รู้เรื่องบ้างไหม
ใครจะเป็นยังไงไม่รู้ผัว
สังเกตพิฆเนศอยู่จะเปลี่ยนสีเล็บเท้าให้
กูแอคอย่างเดียว
เมียตีกันลืมหมดเนี่ย
จริงเหรอ
นั่นลองไปดูสิน่ะ
จะ เอ้า
ไอ้นี่ไม่ทำอะไรหรอกกูวะ ไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยเพียงแค่เดินตามอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จัดการให้
พ่อขาเมียไม่ได้พูดเลยแล้วพ่อขา
ได้ใจเย็นไว้ก่อน
พ่อขาเมียไม่ได้พูดเลย
เป็นไง วิ่งหางตุกตูดเข้าบ้านเนี่ย
พระองค์ท่านเพคะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอสุมารี
หม่อมฉันยอมไม่ไหวแล้วเพคะ
อีตัวนี้เอาจริง
พระนางโชเล่ใช้วาจาเหยียบย่ำหัวใจของหม่อมฉันนะเพคะ
พี่ไม่เห็นจะได้รู้เรื่องอะไรเลย
ยังไม่ได้พูดเลยจะคำเลยเนี่ย
ฟังเขาสิ
แม่
ใช่ ไม่ได้พูดเลย
อยู่ใกล้เจ้าของนะโอ้ย
แล้วพระองค์จะทำยังไง
สุมารี ทำไมต้องลงมือลงไม้กันด้วย พี่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเจ้าจะเป็นคนนิสัยแบบนี้
ใจร้าย
ตลอดเวลาที่อยู่กันมา คิดว่าเจ้าน่ะเป็นคนดีมาตลอด
ใช่
แต่วันนี้เจ้ากลับเปลี่ยนไป
แน่นอน
เพียงแค่ขอโทษเรื่องทุกอย่างก็จบลงแต่เจ้ากลับไม่ทำ ลงไม้ลงมือแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ในเมื่อเจ้าไม่เห็นกับเขาก็ควรเห็นกับพี่บ้าง
ใช่
แต่เจ้าไม่เห็นหัวพี่พี่ก็ไม่จำเป็นต้องเห็นหัวเจ้าอีกต่อไป เรื่องนี้มันใหญ่หลวงนะ ไม่ควรที่จะให้อภัยแต่โทษตายพี่จะเว้น โทษเป็นคงให้ไม่ได้ ไอ้กะล่อน
พะยะค่ะ
มึงนำตัวสุมารีผู้นี้ จำจองคุกตลอดชีวิตไม่มีวันปลดปล่อยไป
ฮัลโหล
พะยะค่ะ
พระองค์
ไปเถอะ
ฝ่าบาทเพคะ
ไหวไหม
เจ็บมากเลย
ค่อยๆเดินนะ
โอ้เจ็บเหลือเกินเจ็บปวดมาก
เดี๋ยวพี่พาไปรักษา
เจ็บ
องค์หญิง
ชุดแตกเลย
เดี๋ยวเดินไปติดคุกเองนะพะยะค่ะกระหม่อมมีธุระ
ผัวหลงจริต ติด กิเลสไม่คิดสมเพศ เมียพี่ น้ำใจพูนพอกหลอกยิ่งกว่าผี ให้ทุกเต็มที่ นึกท้อ ทั้งเมียทั้งลูกถูกรวบรัดแพ้พวกปากจัด ปีจอ
อนิจจาน่าสงสารฟ้าหญิงสุภาวดี